นี่บัวลอย
น้ำลายน้ำลาย
ครับ
นายณัชภูมิภูสมศรี น้องแฮกเกอร์นะคะม หกทับสามเชิญเลยค่ะคนแรกนะคะ คนนี้นะคะจบม หก แล้วศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี คณะศึกษาศาสตร์ เป็นคุณครูพละศึกษานะคะ จะนำบาสเกตบอลไปสอนต่อ คนต่อไปค่ะ นายกันตินันนนทภา ชั้นม หกทับเจ็ดค่ะ พี เค ค่ะ สุดหล่อที่ใครๆก็ห่วงใยนะคะว่าจะโดนสาวๆแย่งตัวไปก่อนไหม แต่เขาก็สำเร็จจนได้นะคะสำหรับ พี เค นะคะอาตอนนี้ ศึกษาพัฒน์คมขาวหกทับแปดค่ะแทนนี่นะคะ แทนนี่ก็เหมือนกันนะคะ มหาเก้าแอนนี่ค่ะหนุ่มเชียงใหม่ นะคะ เป็นคนอุดรแล้วก็จะอยู่อุดรอีกยาวๆอย่างน้อยก็สี่ปีนะคะ เพราะว่าเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีสุดๆพออยู่สุดท้าย <laughs> นาย สิริพัฒน์ศรีสำราญหกทับเก้านะคะ ต้นกล้าค่ะ หนุ่มนครพนมนะคะ ครูพละ ราชภัฏอุดรเหมือนกันนะคะ ทีมนี้ก็จะเป็นกีฬามหาลัย เป็นกีฬาจังหวัดที่ทีมชัดเจนรู้สึกเขิน ในการแสดงความยินดีในครั้งนี้นะกล่าว แสดงความยินดีกับนักกีฬาทั้งห้าคนนะคะ มาลัยดาวเรืองนะคะ แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์แสดงถึงความสำเร็จนะคะ
ท่านดรโตแล้วก็ พี่ ที่เป็นอะไรนะเป็นครูเก่าที่นี่นะครับ และที่สำคัญก็คือท่านเพิ่มเข้ามา ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองทุกคน
ไว้เผื่อจะได้เก็บ ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะคะ งบส่วนตัวเพื่อลูกๆนะคะ ท่านผอคะยังยังมีต่อนะคะ เชิญลูกเข้าแถวหน้ากระดาน
เมื่อความทรงจำดีๆเกี่ยว ความสุขสมหวัง จะร้องไห้ นั่นก็ทำให้ใจเรามีพลังจนนานๆไปมันก็กลายเป็นความหลัง ที่ในทุกครั้ง
ท่านรองแล้วก็คุณครูไปส่งที่นั่งของท่านค่ะ นะคะอยู่กันห้าปีหกปีแล้วแต่นะคะมาจาก ไกลสุดก็เชียงใหม่ นครพนมร้อยเอ็ดหนองคาย อ๋อโค้ชตูนถ่ายรูปนะคะ เรามาสู่อนาคตที่ดีค่ะ เชิญค่ะ อันนี้ไปใกล้ๆก็ได้ครูกมลไม่เขกลูกวันนี้ น้องตัวเล็กโตขึ้นมาเป็นนักบาสเหมือนพี่นะลูกนะ เสร็จแล้วน้องกลับหลังหัน นะคะ ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
ผู้บริหารนะคะ แล้วก็ เรียนคณะโค้ชครูอาจารย์ โรงเรียนอพรทุกท่านนะคะ ท่านและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ เป็นผู้ปกครองขอ เป็นคุณแม่ของน้องแทนค่ะ ก็ ท่านผู้อำนวยการ ท่านผู้บริหารนะคะ
ครู ทุกท่านแล้วก็ผู้ปกครองนะทั้งเก่าและก็ใหม่ นะครับ ในฐานะที่เป็นผู้ปก
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคณะผู้บริหาร คณะโค้ชทีมบาสทุกท่านค่ะ แล้วก็ผู้
ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ เชิญลูกๆไปส่งคุณพ่อคุณแม่ที่โต๊ะ แล้วหนูกลับมาอีกนะลูกคุณครูรอหนูอยู่นะคะ เป็นความรู้สึกที่ โล่งใจ มีความสุข ขอบคุณ เข้าเข้าใจความรู้สึกเลยนะคะ โรงเรียนและผู้ปกครองนะคะท่าน
กราบเรียนเอ่อ รองผู้อำนวยการเอ่อ ผู้อำนวยการนะครับ
ผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคณะครู โค้ชการ์ตูนจันมูลจาง
นะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการสำรวจชมหาครับและ คณะผู้ปกครองโค้ชครูอาจารย์ทุกท่านครับ อาจจะเป็นท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการครับ แล้วก็ คณะครูผู้ปกครองแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ผมนายกิตติทัศน์แซ่หลุนะครับชื่อเล่น ขอโอกาสเรียนผู้บริหารและคุณครูและผู้ปกครองและ รุ่นพี่และก็รุ่นน้องทุกคน